สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมม้อนนะครับกับช่องม้อน 2003 นะครับวันนี้นะครับมีพระเครื่องมาอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำพระเครื่องกันอีกแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับปึ๊บ แทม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  นะครับเป็นเหรียญเสมา67นั่นเองนะครับ เหรียญเสมา67นะครับเป็นเหรียญที่ผมคิดว่ามีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีเอกลักษณ์แบบไหนสวยงามแบบไหนและ มีการสร้างแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ซึ่งดูกล่องก่อนนะครับผมนะกล่องนะครับจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญจะเขียนว่าเสมา67นะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูด้านในของพระนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนะไปดูกันนะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ สวยงามนะครับ องค์นี้ได้มาจากกลุ่มนะครับผมนะ องค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญเสมานะครับ จะเห็นได้นะครับว่ามีความสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับผมนะ เหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับมีออกมาหลายรุ่นหลายยุคและ มีการเล่นหานะครับในหลายๆราคานะครับผมนะ แต่สิ่งสำคัญนะครับที่ผมชอบในตัวของหลวง ปู่บุญมานะครับก็คือความเมตตาต่อศิษย์นั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้ก่อนนะครับว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับผมนะ ขออนุญาตซูมนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับของหลวงปู่บุญมานะครับเหรียญเสมา67นั่นเองนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าเป็น เหรียญเสมาคล้ายๆหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแต่เป็นหลวงปู่บุญมานะครับ ด้านหน้าองค์พระของหลวงพ่อนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อหลวงหรือหลวงปู่บุญมานะครับนั่งเต็มองค์นะครับขัดสมาธิ แล้วก็จะมีคำว่าบอนะครับผมนะหรือว่าบุญมานั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้ากากเงินนะครับผมนะ สวยงามนะครับผมนะ จมูกชัดเดะนะครับองค์นี้ นะฮะ ดูรายละเอียดของเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีความสวยงามสวยสดงดงาม ละเอียดชัดเจนนะครับผมนะร่องรอยการปั๊มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับสวยงามทั้งหมดนะครับผมนะ และเหรียญนี้ก็หนามากๆครับนี่ฮะ หนามากฮะ ขอบตัดก็เห็นได้ชัดเจนนะครับผมนะ อันนี้คือด้านหน้านะครับ คล้ายๆหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยนะครับผมนะ ปึ๊บ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นหูนะครับไม่เจาะหูนะครับองค์นี้นะ ไปดูด้านหลังกันครับผม อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ด้านหลังมีโค้ดนะครับ เขียนว่า จะต่อโค้ดเลข7นะครับจากเลข3เลข3กับเลข7นะครับ เราจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ 85 ปี พระครูนะครับ สุนทรโชติธรรมนะครับ หรือ วงเล็บบุญมานะครับผมนะ วงเล็บเปิดและวงเล็บปิดนะครับสำนักสงฆ์วัดเขาแก้วทองนะครับ ปราจีนบุรีเสมา 67 นะครับผมนะ เอกลักษณ์เหรียญก็เห็นไหมครับ ชัดเจนสวยงามนะฮะ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ เพราะว่ามีความสวยและชัดเจนมากๆครับ มีดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็น่าชื่นชมมากครับ หลวงปู่ บุญมานะครับ ท่านก็ตอนนี้นะครับ อยู่ที่สำนักสงฆ์วัดเขาแก้วทองนะครับ ใครที่ อยากไปสักการะ นะครับ ท่านหรือว่าไปกราบท่านนะครับ สามารถไปได้นะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับ อันนี้จะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งฮะเราลืมบอกครับ นี่ครับโค้ดนะครับ สวยงามมากครับ ถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่บุญมาแห่งวัด แห่งสำนักสงฆ์วัดเขาแก้วทองนะครับ สามารถ พิมพ์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้เรามาแนะนำเหรียญเสมานะครับ ปี เสมา 67 ก่อนนะครับ และเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นพระของหลวงปู่องค์ไหนอีก หรือว่าเป็นหลวงของหลวงปู่มาอีก ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ